เอาละวะ โอ้โห มันปล่อยยังไงวะ
เอ๊ะ เอ๊ะจะไปเริ่มท่าใหม่แล้ววะ เรามี
เกือบตามไม่ทันแล้วว่ะ
ตามไม่ทันแล้วจะท่าใหม่อีกแล้ว
เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เวลายังไม่ถึงครึ่งเลย
ไปไป ไป
เอ๊ะพรุ่งนี้จะเล่นได้เปล่าอย่างนี้
ทำไมถึงได้รู้ไหม
ฮะ
ทำไมถึงได้เหรอ
ค่อยๆเลี่ยง
แดดมันอ่อน
เออ
เออออกมาเลยไม่เยอะ
เออ
เอ๊ะกี่โมงผมเออกี่นี้ผมว่า
ครึ่งนาที
มันยิบยิบยิบเนาะ ข้างๆเรียกผมปล่อยแล้วมันมันบ่ไหวละ
กันไม่อยู่ คือเราเอารัด rudder เข้าช่วยไง ถ้าเราถ้าเราถ้าบินอย่างนี้ถ้าเรา rudder ขวา
สุดยอดครับ
เป่าเป่าเป่า
พอมันปุ๊บ
เออ
เอ อ
นั่นนี่กันนั่นเลย
เป่าเป่า
นั่นนี่แหละ
อันนั้นแน่ ออกทั่วประเทศนะครับทั่วโลกนะครับ
ไอ้เหี้ย
มานั่นนี่กันนั่นนี่แหละ
ทั่วโลกทั่วโลก จับไม้จับไม้จับไม้จับหางอ่ะจับหาง ไอ้เหี้ย
นะนะต้องเขย่งด้วยนะต้องเขย่งด้วยเหมือนมันจะเอาเราไปอ่ะ
ผู้กำกับสั่งได้บอกให้จับหางเพิ่งจับครั้งแรกนะ ไม่น่าเชื่อเลยว่ะทำได้ด้วยอ่ะ ผมสั่งให้จับ
นาทีครึ่ง
จับเฉย
เหลือครึ่งนาที
เหงื่อไม่เยอะว่ะ
เตี้ยน ทำไมคลิปฝรั่งเขามีนะใหญ่นะ
ใช่ใช่ใช่
แล้ว ก็จับหางเดินมา
ใช่
ตาม
อ่ะนะจบจบจบ
ผู้วางเดินไปจับหาง
โยฮู